จู่ๆก็มีเรื่องให้เดือดนะครับสำหรับแจง ปุณณาสาภรรยาคนสวยของตลกชื่อดังแจ๊ส ชวนชื่นครับหลังถูกนักเลงคีย์บอร์ดปลอม IG ตามด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายล่าสุดเจ้าตัวถึงกับทนไม่ไหวจนต้องออกมาแฉข้อความที่นักเลงคีย์บอร์ดตามรังควานฟาดกลับและท้าให้นักเลงคีย์บอร์ดเปิดหน้ามาเคลียร์กันซึ่งเจ้าตัวโพสต์ข้อความประมาณว่าคงจะว่างมากแหละสร้าง IG ปลอมมานั่งด่าคนอื่นแน่จริงไม่เปิดหน้ามาเลยอ่ะกลัวเขาฟ้องหรอมานั่งด่าคนอื่นแบบอยู่ในรูเล็กๆจิตเสื่อมไปหมดแล้วแอบไปส่องมาน่าจะเป็นคนชอบแฟชั่นพอสมควรนะเห็นติดตามเพจแฟชั่นเยอะอยู่เหมือนกัน Who are you คะด้านชาวเน็ตก็แนะนำนะครับว่าให้ฟ้องเลยให้เข็ดหลาบและรับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นงานนี้ก็ทำเอาเหล่าคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยนะครับบอกว่าให้ตามสืบและเข้าแจ้งความเรียกค่าเสียหายเลยครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ